ONE ลุมพินี แรมโบ้เล็กสยบโซเนอร์ อวตารเฮชัย สี่ ไฟต์รวด ศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบเอ็ด อัดแน่นไปด้วยการแข่งขันศิลปะการต่อสู้อันดุเดือดจากฝีมือเหล่านักสู้มากความสามารถเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราทำให้แฟนกีฬาการต่อสู้มีความสุขแบบเต็มอิ่มตลอดการชมเกมบู๊ทั้งสิ้น สิบสอง คู่ คู่เอกของรายการแรมโบ้เล็กชาจนบุญมวยซ้ายจอมซ่าวัย ยี่สิบ ปีจากชัยภูมิกลับมาทวงคืนความมั่นใจพบกับโซเนอร์เซนมวยหมัดโหดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากตุรกีที่หวังปิดบัญชีเร็วนักชกไทยให้ได้เป็นรายที่ สาม ติดต่อกันโดยทั้งคู่เดินลุยวัดแกร่งกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรมโบ้เล็กชาจนบุญ เวอร์ซัสโซเนอร์ เซน แฟนกีฬาการต่อสู้ได้ลุ้นระทึกตั้งแต่ยกแรกเมื่อแรมโบ้เล็กเดินเกมโดยใช้อาวุธยาวสาดแข้งสวนหมัดกับโซเนอร์แบบไม่มีพักแต่หมัดของนักชกตุรกียังอันตรายทำเอานักชกไทยต้องกางแผนรับมืออย่างรัดกุมเข้าสู่ยกตัดสินแรมโบ้เล็กเดินหน้างัดทุกกระบวนท่าออกมาทำแต้มคืนได้แบบดุดันครบสามยกแรมโบ้เล็กเป็นฝ่ายได้รับการชูมือชนะคะแนนเอกฉันท์กลับสู่เส้นทางชัยชนะได้อีกครั้ง ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์อวตารพีเคแสนชัยมวยศอกใบมีดโกนวัย สามสิบ ปีจากสระบุรีพกความมั่นใจเกินร้อยตามล่าแต้มชัยสี่ไฟติดดวลกับแอนต้าคาเซมจอมบูเบลารุสวัย ยี่สิบห้า ปีซึ่งเข้าประจำการแทนมาฟรุตตูปิเยฟนักมวยอุซเบกิสถานวัย สามสิบสาม ปีที่ป่วยต้องถอนตัวกระทันหันโดยท้าชนอาวุธหนักกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ เปิดฉากมายกแรกอวตารเจองานหนักผิดคาดเมื่อแอนต้าโรมัดเป็นพายุเข้าใส่แต่นักสู้ไทยยังกัดฟันสู้เอาตัวรอดได้หวุดหวิดหลังจากนั้นเจ้าของฉายาขุนพลศอกสั่งเครื่องเริ่มร้อนเปิดหน้าแลกเข้าคลุกวงในเอาคืนแอนต้าแบบทบต้นทบดอกก่อนปิดบัญชีน็อกได้ในยกที่สามส่งให้อวตารคว้าชัยเป็นไฟที่สี่ติดต่อกันได้สำเร็จพร้อมคว้าโบนัสเข้ากระเป๋าได้เป็นครั้งที่สอง เดือดเข้าตาสองนักสู้บูสุดใจรับโบนัสเป๋าตุง การแข่งขันในค่ำคืนแห่งความตื่นเต้นเร้าใจนักสู้ทุกคนต่างเค้นฟอร์มเก่งออกมาฟาดฟันกันโดยมีนักกีฬาสองคนทำผลงานเข้าตาบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงจึงไม่รอช้าแจกโบนัสให้เป็นของขวัญรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสน บาท เจ็ดแสน บาท ได้แก่ หนึ่ง อวตารพีเคแสนชัยโบนัส สามจุดห้า แสนบาท สอง วันเผด็จลูกสวนโบนัส สามจุดห้า แสนบาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ศึกวันลุมพินี ห้าสิบเอ็ด คู่เอกแรมโบ้เล็กชาจนบุญชนะคะแนนเอกฉันท์โซเนอร์เซนมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ คู่รองจอร์จจาวิสชนะคะแนนไม่เอกฉันท์มุตาฟาแอลเตกรีตีมวยไทยรุ่นไลเวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ วันเผด็จลูกสวนชนะน็อกเพชรผาแดนจิตเมืองนนท์นาทีที่ สองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของยกสาม มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอ เพมานโซฟาการีชนะคะแนนเอกฉันท์เพชรน้ำโขงมงคลเพชร มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอ พันมงคลสอมงคลการช่างชนะคะแนนไม่เอกฉันท์จอมใจนักสู้ยิม มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอ จูเนียร์แฟเทคชนะคะแนนเอกฉันท์แองเจลาชาง มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปอ อวตารพีเคแสนชัยชนะน็อกแอนต้าคาเซมนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของยกสาม มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ โมฮัมเหม็ดบาลตาซาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ดิมิทรีเชนเจเลีย คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ คาซักไบไทลินอฟชนะ ที เค โอ อีวานพาชิคอฟนาทีที่ สองนาฬิกาเจ็ดนาทีของยกสาม เอ็ม เอ็ม เอ แคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหก ปอ อาดิเลตอาลิมเบกอูลูชนะซับมิชชั่นโชกิวจุนนาทีที่ สามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของยกสอง เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ เทเมียลันเบกมูซาเอฟชนะคะแนนเอกฉันท์มาซาฮิโตะโอกุยาม่า คิกบ็อกซิ่งแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ โทโมกิซาโตะชนะคะแนนเอกฉันท์ชูสวนชูมารูนฟาร์ม มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ ติดตาม ONE แชมเปี้ยนชิพและ ONE ลุมพินีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช วันขีดแชมเปี้ยนชิพ